คอนเสิร์ตที่ทรงพลังกำลังจะมาถึง แต่มีเรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างที่คุณอาจพลาดไป คอนเสิร์ต BLACKPINK ยังคงจัดขึ้นและทางผู้จัดการแจ้งข่าวว่า ขอความร่วมมือจากแฟนๆที่จะเข้าร่วมงานให้สวมเครื่องแต่งกายสีขาว-ดำ เพื่อเป็นการร่วมไว้อาลัยและเคารพต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวันที่ 25 และ 26 ตุลาคมนี้ ณ ราชมังคลากีฬาสถาน นี่คือการแสดงความเคารพที่สวยงามและเหมาะสมต่อกับการร่วมสมัครใจกับชาวไทยทุกคนในขณะที่เรากำลังเตรียมพร้อมต้อนรับพระราชพิธี ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ ที่นายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงในคณะรัฐมนตรีพิเศษว่าจะมีการจัดงานรื่นเริงต่างๆ รวมถึงคอนเสิร์ตต่างประเทศ ซึ่งก็คงต้องมีการร่วมมือกันในเรื่องนี้ แต่ทำไมถึงเป็นสีขาว-ดำ มีหลายคนที่อาจสงสัยว่าทำไมถึงไม่ใช้สีเหลือง ที่เป็นสีแห่งพระมหากษัตริย์ แต่ทางผู้จัดการอาจมีเหตุผลเฉพาะอย่างในการเลือกสีขาว-ดำ เพราะสีเหล่านี้อาจเป็นสีที่เหมาะสมกับคอนเสิร์ต หรือมีความหมายพิเศษต่อการแสดงของ BLACKPINK และนี่คือจุดที่น่าสนใจ การเลือกสีเครื่องแต่งกายสำหรับการแสดงความเคารพนั้น อาจมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดมันสามารถเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกหรือความคิดของเราได้อย่างละเอียดอ่อน ดังนั้นการเลือกสีขาว-ดำนี้อาจเป็นการแสดงความเคารพ และร่วมอาลัยที่มีความหมายพิเศษ ต่อการแสดงของ BLACKPINK อย่างที่ทางผู้จัดการได้ประกาศไว้ คุณคิดว่าสีขาว-ดำเหมาะสมกับการแสดงความเคารพในงานนี้ไหม คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเลือกสีเครื่องแต่งกายในการแสดงความเคารพต่างๆ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น มาร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ดีกว่า